สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ไหมจะพามาคัดเลือกต้นพันธุ์ผักกูดนะคะ ที่จะเป็นต้นพันธุ์แม่นะคะในสวนซีอองของเรานะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการจะเลือกต้นพันธุ์ผักกูดก็สามารถเอาแนวคิดแล้วก็การเลือกต้นพันธุ์ของสวนเราไปใช้ในการเลือกต้นพันธุ์ไปปลูกได้นะคะเพื่อนๆสำหรับต้นพันธุ์ผักกูดที่เราจะเลือก ในการที่จะเป็นต้นแม่พันธุ์นะคะเพื่อนๆก็คือจะเป็นต้นพันธุ์ที่มีลักษณะ ต้นค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็มีอายุ ประมาณ 2-3 ปีนะคะ สาเหตุที่เราต้องเลือกต้นพันธุ์ที่มีอายุ 2-3 ปี เพราะว่า ต้นพันธุ์เหล่านี้นะคะ เป็นต้นใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาไปขยายพันธุ์หรือว่าไปปลูกที่ใหม่เนี่ยเขาจะสามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยตัวเองนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือลักษณะต้นพันธุ์นะคะที่ใหม่จะเลือกเนาะ ต้นนี้จริงๆแล้วเขาเป็นต้นที่สูงนะคะ เพียงแต่ว่า ตอนนี้ก็คือต้นเขาจะเอ็นลงนะคะ ล้มลงเพราะว่า ต้นเขา จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แล้วก็ เขาก็จะล้มลงมาเพื่องอกรากใหม่ตรงปลายนะคะ สำหรับวิธีการตัดนะคะเพื่อนๆก็คือจะตัดตรงใต้โคนต้นนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราคัดเลือกต้นพันธุ์ที่เราต้องการได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เราตัดออกมาแบบนี้เสร็จแล้วเนาะก็ให้เราตัดแต่งกิ่งแต่งใบของเขาออกให้หมดเลยนะคะ เพื่อป้องกันการคายน้ำนะคะ เวลาที่เราไปปลูก เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราไปปลูกแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดแตกรากออกใหม่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ต้นพันธุ์แล้วไหมจะพาเพื่อนๆไปทำยังไงต่อนะคะ ตามมาเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ให้เรานำต้นผักกูดนะคะ ที่เราตัดออกมาจากต้นหลักแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะนำมาใส่กระสอบปุ๋ยไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาวางไว้ในร่มรำไรนะคะ หรือว่าวางไว้ในร่มใต้ชายคาบ้านก็ได้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะทำการรดน้ำนะคะ วันละ2เวลาเช้าแล้วก็เย็นนะคะ เป็นเวลา7วันนะคะ จนกว่าเขาจะแตกรากแล้วก็แตกยอดใหม่นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีกระสอบปุ๋ยนะคะ เราก็สามารถที่จะนำผักกูดนะคะ มาอนุบาล ด้วยการใส่ตะกร้าผลไม้ไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าตะกร้าอะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆที่สามารถ ระบายน้ำได้ดีนะคะ น้ำจะไม่ขังนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำเช้าเย็นนะคะ เหมือนกับที่เราอนุบาลในกระสอบปุ๋ยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆคะหลังจากที่เราอนุบาลต้นผักกูดไว้แล้วนะคะ เป็นเวลา 7 วันนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะ เขาก็จะมีการแตกยอดใหม่แบบนี้นะคะ แล้วก็ บางต้นก็แตกเยอะแตกน้อยนะคะ แล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของต้นพันธุ์ของยอดพันธุ์แต่ละยอดนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะเขาก็จะเริ่มทยอยแตกแบบนี้เลย แล้วก็บางต้นก็จะมีรากเขียวๆออกมาแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นรากใหม่นะคะ หลังจากที่เราทำการอนุบาลแล้ว เขาจะแตกรากออกมาแบบนี้เลย อันนี้ก็แสดงว่าพร้อมที่จะนำไปปลูกได้แล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการและขั้นตอนในการคัดเลือกต้นพันธุ์ แล้วก็ในการอนุบาลต้นผักกูดนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่สวนของไม้ใช้นะคะเพื่อนๆ ใช้ในการปลูกในสวนตลอดเลยนะคะ ก็คือขั้นตอนแบบนี้นะคะ แล้วก็บางต้นเขาอุดมสมบูรณ์เขาก็จะแตกรากเยอะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของแต่ละต้นนะคะ แต่รับรองว่าวิธีการปลูกแบบนี้ต้นผักกูดมีโอกาสรอด 100% แน่นอนนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทำตามขั้นตอนที่ใหม่บอกเนาะ การปลูกผักกูดนะคะเพื่อนๆ นอกจากการคัดเลือกต้นพันธุ์หรือแม่พันธุ์ที่ดีแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยที่เป็นหัวใจสำคัญในการปลูกผักกูดนะคะ ก็คือการเลือกสถานที่หรือว่าเลือกแปลงปลูกนะคะเพื่อนๆที่เหมาะสมนะคะ กรณีอย่างสวนของไม้เนี่ยสถานที่ปลูกที่ไม้ใช้ในการปลูกผักกูดเนี่ยก็คือจะเป็น สถานที่บริเวณใต้ร่มไม้นะคะ ใต้ต้นมะละกอหรือว่าใต้ต้นมะม่วงตรงนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นบางส่วนที่แดดส่องถึงเยอะเกินไปนะคะ ไหมก็จะใช้สแลนนะคะ ในการคลุมพรางแสงก่อนในช่วงแรกนะคะ ประมาณ7 ถึง 7 วันถึง 1 เดือนนะคะเพื่อนๆ เพื่อรักษาความชื้นให้กับต้นผักกูดนะคะ สิ่งที่สำคัญในการปลูกผักกูดก็คือว่า ผักกูดชอบร่มรำไรนะคะ แล้วก็ชอบความชื้นสูงนะคะ แต่ไม่ชอบแดดจัด หรือว่าไม่ชอบทึบเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นสถานที่ปลูกก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ในการปลูกผักกูด เพื่อนๆคะสำหรับอันนี้ก็ใหม่จะพาเพื่อนๆนะคะมาอัปเดตต้นผักกูดนะคะ หลังจากที่เราปลูกได้นะคะ1 เดือนนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็คือต้นผักกูดเขาก็ จะแตกแบบนี้ค่ะ ก็คือแตกยอดแบบนี้นะคะ ยอดใหม่แล้วก็ แตกใบใหม่ อันนี้แตกได้ประมาณ 3-4 ใบแล้วนะคะ เพื่อนๆสำหรับต้นนี้เนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นต้นผักกูด ต้นแม่พันธุ์ที่ใหม่คัดมานะคะ แล้วก็เอามาปลูกไว้เป็นต้นแม่พันธุ์ต่อไปนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ ต้นนี้ก็แตกได้ประมาณ 3-4 ใบแล้วนะคะ อันนี้คือจะเป็นต้นผักกูดแม่พันธุ์ที่ใหม่เพื่อนๆดูวันนั้นนะคะ นี่ถอนหญ้าให้มันนิดนึงเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะแตก แตกยอดแล้วก็แตกใบใหม่แบบนี้สวยงามเลยนะคะ ช่วงนี้ผักกูดนะคะ ได้ฝนดีนะคะ ต้นก็จะสวย นิดนึง อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คืออัปเดตต้นผักกูดนะคะ หลังจากที่ใหม่ลงดินปลูกไปได้1 เดือนเนาะ นี่ค่ะก็คือบริเวณนี้นะคะ ที่ใหม่ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูครั้งก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ ก็คือใหม่ปลูกใต้ต้นมะม่วงเห็นไหมคะ ก็คือผักกูดก็เริ่มงามละ แล้วก็ส่วนตรงนี้ อันนี้ก็คือใหม่ปลูกไว้ใต้ต้นฝรั่งนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ใต้ต้นฝรั่งกิมจูนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณนี้ เป็นบริเวณที่ใหม่ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดู คราวที่แล้วนะคะ ในการเลือกต้นพันธุ์เนาะ ใหม่จะปลูกในสวนผสมผสานแบบนี้นะคะ เพื่อนๆปลูกผสมผสานกับพริกกับมะเขือทุกอย่าง บริเวณนี้ก็เหมือนกันค่ะเห็นไหมคะ นี่ผักกูด1 เดือนกำลังงามเลยเห็นไหมคะ นี่แตกยอดแตกใบสวยงามมากเลย นี่ต้นนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะ บริเวณนี้นะคะเพื่อนๆ คงจะจำกันได้เนาะแล้วก็ อันนี้คือใต้ต้นมะละกอนะคะ ใต้ต้นมะละกอต้นมะม่วงตรงนี้ ก็คือจะเป็นบริเวณที่ ไหมขึงสแลนไว้วันนั้นนะคะ ที่ปลูกไว้ใต้ต้นมะละกอ ที่ไหมจะต้องขึงสแลนไว้เพราะว่า ตอนนี้ค่ะมะละกอต้นนี้ อยู่ๆเขาโดนแมงกินนะคะ ต้นเขาหัก ครั้งก่อนไหมก็เลยขึงสแลนนะคะ เพื่อพรางแสงให้ผักกูด ตอนนี้ผักกูดกำลังงามเลยค่ะเนี่ยค่ะ ผักกูด1 เดือนนะคะ บริเวณนี้ นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ส่วนตรงนี้จะเป็นผักกูดที่ใหม่ปลูกไว้นะคะ ได้ประมาณ 1 ปีแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้เนาะ อันนี้เป็นต้นแรกๆที่ใหม่เอาลองมาปลูกใต้ต้นมะม่วงดู คือถือว่าต้น ผักกูดต้นนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต้นนั้นเนาะ ก็ถือว่าเป็นต้นของการทดลองปลูกนะคะ ใต้ต้นไม้นะคะ ใต้ต้นมะม่วง เป็นคลิปแรกๆของใหม่เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะ ก็คือ หลังจากที่ผักกูดเมื่อเราเลือกมันเป็นต้นแม่พันธุ์แล้ว เราปลูกเข้าไปได้ประมาณ ถ้าเราเลือกต้นแม่พันธุ์นะคะ ที่เป็นต้นใหญ่เราปลูกได้ประมาณ2 ปีนะคะ ต้นเขาก็จะสูงแล้วก็ใหญ่ประมาณนี้นะคะ ไซส์นี้ก็คือเป็นไซส์ที่ ไหมเลือกมาเป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่ต้นประมาณเท่าแขนนะคะ อายุต้นพันธุ์เขาจริงๆ ตอนที่ใหม่ตัดมาเนี่ย อายุต้นพันธุ์จริงๆของเขาเนี่ยประมาณ 7-10 ปีแล้วนะ แต่ว่าใหม่เอามาลงปลูกใหม่อะค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็คือใหม่ตัดออกมาตัดจากต้นเก่ามาแล้วก็เอามาปลูกใหม่เพื่อเป็นต้นแม่พันธุ์แถวๆนี้นะคะ ผักกูดยิ่งอายุเยอะนะคะเพื่อนๆ การเจริญเติบโตการขยายพันธุ์ของเขาก็ยิ่งเร็วเนาะ หลังจากที่ใหม่เอาต้นนี้นะคะ มาปลูกไว้เป็นเวลา2 ปีเนาะ นับตั้งแต่วันที่ใหม่เอามาปลูกเนาะ เพื่อนๆเห็นไหมคะเขาก็จะมีต้นเล็กๆนะคะเกิดขึ้นแบบนี้เลย ถ้าเรานับได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเป็นต้นเล็กนะคะ ที่เกิดจากต้นแม่พันธุ์ต้นนี้นะคะ1ต้นนะคะ2 2ต้นนี้นะคะ แล้วก็ต้นนั้นต้นที่3ตรงนู้นต้นที่4แล้วก็ต้นนี้ต้นที่5นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ต้นนี้ต้นที่6เพื่อนๆเห็นไหมคะ6ต้น แล้วก็ นี่ต้นนี้ต้นนี้ด้วยค่ะ ต้นนี้ต้นที่7 8 9นะคะเพื่อนๆ แล้วก็10 11เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็น ต้นเล็กๆนะคะ ที่เกิดจากต้นแม่พันธุ์ต้นนี้แค่ต้นเดียวเองนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เราจะตัดต้นนี้นะคะ เพื่อไปทำพันธุ์หรือว่าไปเป็นต้นแม่พันธุ์ต่อไป ก็ให้เราเลือกจากตรงนี้นะคะเพื่อนๆ นับจากบริเวณนี้นะคะ ลงมาประมาณช่วงนี้ค่ะ ก็คือรากเขายาวรากอ่อนเขาเนี่ยค่ะ ถึงตรงไหน ก็คือให้เราตัดช่วงนั้นนะคะ แล้วก็เอาไปปลูกต่อนะคะ ประมาณ 10-15 เซนนะคะเพื่อนๆ แล้วส่วนรากเก่าๆตรงนี้ ก็ไม่ต้องเอานะคะ ก็คือเง่าตรงนี้ก็ตัดทิ้งไปได้เลยเวลาที่เราไปเป็นแม่พันธุ์เนาะ สรุปนะคะเพื่อนๆสำหรับผักกูดที่เราจะเลือกมาเป็นต้นแม่พันธุ์ที่ดีนะคะ ก็คือต้องมีลักษณะลำต้นที่ใหญ่นะคะ แล้วก็อายุต้นพันธุ์เนี่ย 1-3 ปีนะคะเพื่อนๆ ข้อดีของการเลือกผักกูดนะคะ เป็นต้นแม่พันธุ์ที่เป็นลำต้นใหญ่นะคะเพื่อนๆ ข้อดีข้อแรกก็คือว่าเราสามารถเอามาปลูกแล้วก็ติดง่ายนะคะเพื่อนๆ แล้วก็โตไวด้วย เพื่อนๆสังเกตที่ใหม่ปลูกเนี่ยระยะเวลาปลูกมา1เดือนเนี่ยจะไม่มีต้นผักกูดต้นไหนที่ตายเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือข้อดีของต้นผักกูดที่เป็นต้นพันธุ์ใหญ่อายุ 1-3 ปีนะคะ แล้วก็ส่วนข้อดีข้อที่2นะคะ เมื่อเราปลูกไปแล้วนะคะ เป็นระยะเวลา2สัปดาห์ถึง1เดือนนะคะ ก็คือเราก็จะได้ผักกูดที่เป็นยอดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ข้อดีข้อที่3นะคะเพื่อนๆสำหรับการเลือกต้นพันธุ์ผักกูดที่เป็นต้นใหญ่นะคะ ก็คือว่าเขาจะสามารถขยายพันธุ์ด้วยตัวเองได้เร็วขึ้นนะคะ อย่างเช่นถ้าเราปลูก1ต้นเนี่ยก็คือเขาจะมีต้นลูก 7-10 ต้นนะคะ ขยายพันธุ์ให้กับเราเองโดยที่เราอาจจะไม่ต้องปลูกเพิ่มเลยนะคะ ปลูกครั้งเดียวนะคะ สามารถเก็บกินได้ถึงลูกถึงหลานเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะใหม่ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีข้อสงสัยในการปลูกหรือในการดูแลผักกูดนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อทักมาหลังไมค์ได้นะคะ ที่เพจหรือ Facebook พันธุ์ผักกูดกับสารพัดพันไม้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะสามารถติดต่อทาง LINE ID ที่ใหม่ให้ไว้บนหน้าจอนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ใหม่ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับไหมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ